ดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้าง เอกสารที่ฉันพบในคฤหาสน์ไม่ได้บอกอะไรมาก แต่ที่นี่เป็นสถาบันทางจิตไหม เข้ารักษาโรงพยาบาลที่นี่ฉัน เออ ช่างมันเถอะ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake sunny นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Eyes ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าเป็นตอนที่เรากำลังหนีผีกระสือ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้อยู่คฤหาสน์หรือหนีผีกระสือนะ แต่ว่าเราจะหนี เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นแม่มดใช่ไหม มันชื่อชาลีตัวเนี้ย แล้วก็มีน้ำยาพวกนี้ด้วย อ๋อ สีเขียวคือจะทำให้ตาบอดใช่ไหม ไม่นะ ฉันจะกลายเป็นคนตาบอดหรือเนี่ย มองอะไรแทบไม่เห็น ที่ที่เรามาคือโรงพยาบาลสถาบันทางจิตนะ เป็นโรงพยาบาลสำหรับรักษาผู้ป่วยทางจิตอะไรประมาณนี้ โอ้โห ดูสิ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อของหัว แล้วมีสมอง แล้วก็กระดูกสันหลัง อันนี้จะเป็นส่วนประกอบของสมองใช่ไหม อันนี้ก็จะมีกระดูกสันหลังเพิ่มมาด้วย ใช่ปะ นี่ กระดูกสันหลัง แล้วก็สมอง แกนสมอง ก้านสมอง นี่เก็บไว้ ผี โอ้ยตาย ผีรอบนี้ไม่ใช่กระสือนะ นี่กะโหลก โอ้โห มันน่ากลัวมากเลย นี่คือส่วนประกอบของกะโหลกใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้วก็เก็บถุงเงิน เป็นผีชาลีนะ ไม่รู้ว่ามันจะยากกว่าเดิมไหม อันนี้จะเป็นผสมเหรอ สีเขียวกับสีแดงผสมกันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ก็คือจะบอกว่าที่เราเคยเล่นมาเราเล่นเป็นกระสือ เล่นกับผีกระสือ อันนี้เรายังไม่เคยเล่น แต่เคยเห็นคนอื่นเล่นนะ ไอเรื่องน้ำยาอะไรเราก็ไม่รู้หรอก โอ้ ถุงเงิน เขียวแดงทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะ สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเดียวกันเลย ฉันมาถูกทางแล้วล่ะ รู้สึกอึดอัดอะไรประมาณนี้ ช่างเหอะไม่ต้องอ่านหรอก เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้บอกอะไรมาก อันนี้ไม่รู้ตู้อะไร คล้ายๆตู้อบ อุ้ย ภาพเอ็กซเรย์ เป็นรูปกระดูก เป็นรูปกะโหลก ส่วนด้านหลังนะ ตู้หลบได้ไหม ไม่ได้ เก็บมาได้ 4 ดวงตาแล้วนะ สีแดงกับสีเขียวคืออะไร มีผ้าคลุมนี้คือล่องหนใช่ไหม น่าจะใช่เหรอมั้ง เรามีความคิดว่าเราจะหลงแน่เลย แดงเขียวล่องหน เขียวแดงวิ่ง เชื่อไหม เดี๋ยวไปไปมาๆเราต้องลืมแน่เลย เราต้องลืมสลับ ต้องจำสลับกันสิ ไม่ใช่ลืม จะมีความจำสลับกันนะ คอยดูนะ แต่ก็ช่างเหอะ อันไหนก็ต้อง แต่ว่าต้องการที่สุดก็คือล่องหนแหละ แต่ว่าเราเห็นแต่สีเขียวไงตอนนี้ อันนี้เป็นห้อง สีเขียว จะทำให้ตาบอด สีแดงไม่รู้ทำให้อะไร มันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ อันนี้มีห้องอาบน้ำด้วยเหรอ อ๋อ เป็นห้องน้ำอาบน้ำได้มาห้าละ มีบันทึกในถุงลูกเอ้ยนี่ไงสีแดง สีแดงทำให้อะไร โอ้มึน โอ้โหมึนมึนมึนกิน นี่ไงล่องหน ก็คือไอ้ตัวชาลีมันจะมองไม่เห็นเรานะ จริงๆแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนพวกผีที่ไล่ตามเราได้ เราจะเปลี่ยนเป็นกระสือก็ได้ มันจะมีอีกแมปหนึ่งแล้วก็จะปลดล็อกน้องหมาด้วย เป็นแมปของโรงเรียน ใช่ไหมวะ โรงเรียนมันจะเป็นหมาปีศาจไล่เรา เราก็ต้องเก็บให้ครบ500เหรียญก่อนถึงจะปลดล็อกด่านนั้น แล้วก็ตัวผีใหม่ได้ มันมีอีกอันอยู่นะ มันจะเป็นแม่มด เดี๋ยวดูดิ อยู่ในที่ที่เจ้าควรอยู่เด็กน้อย ฉันหวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงนั่นอีก เราไม่รู้นะว่ามันเดินยังไง แต่ก็นั่นแหละ เราก็ไม่ได้อยากไปเจอมัน มันอยู่แถวไหนวะ มันเดินไปสั่นๆเนาะ ถ้าของอายไอตัวกระสือมันจะแบบว่า มันจะไม่สั่นขนาดนี้ โอ้ยมันอยู่แถวนี้ เวลามันใกล้หมดแล้วไงดูสิ นี่ไงหมดแล้วน้ำยา ต้องกินสีแดงก่อน แล้วก็ เอ้ย ต้องกินสีเขียวก่อนแล้วค่อย ใช่ไหมวะ สีแดง เขียวคือล่องหน เออ เห็นไหมจะจำสลับ ฉันขังเจ้าไว้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองนะ ประโยชน์อะไร เจ้ามันชั่วจะขอร้อง ยี่ยี่ยี่สีเขียว เขียวคือจะทำให้ตาบอด โอ้ คือสีแดงอ่ะ มันไม่เห็นง่ายๆนะ แต่ว่าแถวนี้มันสีเขียวเยอะเลย มันต้องอยู่ที่อื่นแหละสีแดง แต่ด้วยความที่แมปนี้เราไม่เคยเล่นไง มันจะลืมมันจะหลงอ่ะ เออ อันนี้ไปได้ใช่ไหม หวังว่าจะไม่อยู่นะ โอ้ย cooldown แบบ เกือบ1 นาทีเลยนะ ไอ้วิ่งอ่ะ เฮ้ย หนูตาย ซากหนูตาย โอ้นี่ไงสีแดง สีเขียว โอ้โห นี่สีแดงบานเลย ชั้นสองคือสีแดงเยอะเลย นี่กินสีแดงก่อนแล้วก็ไปกินสีเขียว ล่องหน แดงเขียวล่องหน เขียวแดงวิ่งเร็ว มันน่าจะแบบว่าถือไปได้เนาะ ถ้าถือแล้วก็ผสมกินทีหลังเอาเก็บไม่ได้ต้องเดินมาทางนี้เหรอ มันจะดีมากเลยไม่ใช่แบบมาเดินหาเอาแบบนี้ เอ้ยมันทะลุกำแพงได้ ไอชาลีมันสามารถเดินทะลุกำแพงได้มิน่าแล้วทำไมไอเทม อะไรเพิ่มเติมมาให้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเก็บเหรียญ ให้ครบ500เพื่อปลดล็อกด่านโรงเรียนนะ แล้วก็มันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นแม่มดอะ ไม่รู้ว่าแม่มดนี่มันจะมีด่านอะไรไหมหรือว่าแค่ปลดล็อกของอันนั้นเฉยๆฉันไม่ควรมาที่นี่เจ็บปวดไปทั่วร่างกายนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันพยายาม โอ้มันมีเยอะเลย เอมิลี่บันทึกเหรอผู้เขียนดูเป็นเด็กอ่อนประสบการณ์มีชื่อเขียนไว้ว่าของเอมิลี่เธอเป็นใครกันนะ สถานที่นี้ส่งเสียงเรียกฉันเอมิลี่เขียนว่าพ่อเธอเดินออกไป พ่อกำลังจะจากไปคงจะเป็นชายในภาพนั้นแน่ๆคุณไม้ใครไม้นี่คือใครวะทำไมเนี่ยนี่ไงยาล่องหนตาผ้ามัวซากหนูตายหนูพวกนี้ทำให้ฉันตกใจหมดแค่นั้น ก็คือนึกว่าจะมีอะไรแค่ตกใจซากหนู12ถุงแล้วนะ ไอ้ก็20มัน ถ้าเอาจริงๆสำคัญนะสำหรับเราที่สำคัญก็คือจะเป็นน้ำยาอันนั้น ล่องหนนี่แหละสำคัญที่สุดไอ้วิ่งไวนี้มันไม่ต้องหรอก เอาให้แบบว่ามันมองไม่เห็นจะดีที่สุดแต่เราก็อยากปลดล็อกแม่มดนะตัวแม่มดนะไม่รู้ว่ามันจะมีไอเทมอะไรให้เรามาเก็บไหม ฉันว่าเป็นภาพเดียวกับที่ฉันเจอ เจ้าควรจะขอบคุณไอเด็กเหลือขอ เด็กเปรตเด็กเปรตนางเริ่มโมโหแล้วไม่รู้โมโหอะไรเหมือนกัน ใครจะอยากอยู่เหรอเฮ้ย อันนี้ซากหนูตายน่าจะหนูตัวเก่าไหมเนี่ย นี่ไงวิ่งไววิ่งปรูดเลย แต่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราอะเนาะก็แค่ลองดูเฉยๆอู้มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ แล้วชั้นบนเนี่ยไม่มีสีอะไรเลยนะสีเขียว ฉันวิ่งได้เป็นวันๆหยุดไม่ได้แล้วของให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปขอให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปอ๋อ แก ไอ้ล่องหนน่ะดีกว่าจะมาวิ่งไวอะไร <laughs> ล่องหนนั่นแหละดีที่สุด ตอนเนี้ยคือมันไม่มีสีเขียวเลยเว้ยมันเต็มไปด้วยสีแดงเต็มไปด้วยสีแดงข้างล่างก็เต็มไปด้วยสีเขียวเยอะแยะ แกฉันไปคิดว่าฉันหลงแล้วนะเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้กว้างเท่าคฤหาสน์นะ แล้วตอนที่ดูในตาของมันมันจะชอบอยู่แถวๆเนี้ยเราก็กลัวไง จะโผล่มาไหมเนี่ย เดี๋ยว มองไม่เห็นอะไรเลยคือไอ้ตัวเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันยังไงอะไรยังไงนะ เดินหลงไปหลงมาไปหมดแล้วทุกคน เฮ้ย จะว่าไปมันเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยเดี๋ยวจะลองดูถ้ามีโอกาสฉันช่วยเจ้าไว้คืนนั้นจำไว้ซะ คือไอ้พวกปีศาจพวกแกปล่อยให้เธอตาย ใครวะ คือไอ้ปีศาจพวกนี้นะคือแบบว่ามันจะมีสถานที่ที่โปรดของมันเว้ยที่ที่มันจะไปที่ที่มันจะอยู่อ่ะมันเป็นสถานที่ที่จะมีแบบถุงเงินน่ะเยอะมากเหมือนในไอ้ผีกระสืออย่างนี้ใช่ไหมที่ที่มันตายคือตรงห้องใต้ดินมันก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนั้นแหละ ซึ่งถุงเงินโคตรเยอะเลย ไอ้ตัวนี้เราก็คิดว่ามันต้องมีสถานที่ที่มันจะไปบ่อยๆอะที่มันต้องไปทำอะไรสักอย่าง แต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย รู้สึกว่าตอนนี้หลงอะ ทั้งที่แบบ เอาจริงมันก็ไม่ได้กว้างมากนะ <laughs> ยังจะหลงอีก มันก็เล่นไปกังวลไปแบบโอ้โห ถึงมันจะเป็นแบบ เออ มันก็ยังระแวงปะ <laughs> มันก็จะยังระแวงปะแก ลงดีกว่า ลงมาแล้วมันอ๋อถุงเงิน เก็บ เออ มันเริ่ม มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้ อะไรอะ แดงสองอันก็คือจะหาถุงเงินเจอ อ๋อ โอ๊ย จะให้ฉันกินสีแดง แล้วฉันก็ต้องขึ้นไปกินสีแดงอีกทีนึงไม่เอาหรอก มันเสียเวลา เข้าใจปะเหลืออีก5ถุงเราก็ชนะแล้ว เอ้ย 16แล้ว เธอเขียนว่าพ่อของเธอต้องการใช้ชีวิต วาระสุดท้ายในตอนท้ายเธอเขียนค่อนข้างเยอะฉันซ่อนรูปภาพไว้ดี อะไรในเนื้อเรื่องเยอะเลย แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าไม้ไอ้ไม้อะไรนั่นนะคือใคร ตอนนี้ล่องหนเราเดินได้อิสระแล้ว มันเห็นเรา มันไม่เห็นเราหรอก อันนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ห้องเอ็กซเรย์อันนี้ไม่รู้ว่าคือ อันนี้ยังไม่มาเนาะ ใช่ใช่ยังไม่มา โอ้โห ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นที่ที่มันจะชอบมาแน่ๆเลย มันคือห้องอะไร มีเตียง โอ้ เป็นห้องดับจิตด้วย อือหือ ต้องเปิดตู้ใส่ศพอีก เอาเร็วๆอีกสอง อีกอันนึง แล้วประเด็นคือเราไม่รู้นะว่าทางออกอยู่ไหน แต่ว่านั่นแหละ หมดเวลาแล้ว <laughs> เรียบร้อย เออ ตรงนี้มีไหมโอ้โห มีโซฟอยู่ด้วย แมลงขึ้นแล้วมีกลิ่นด้วย เอมิลี่ที่น่าสงสาร ฉันต้องไปต่อ มีคนทิ้งเอมิลี่หรอ เอมิลี่โดนทิ้งใช่ไหม ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ทางขึ้น หลง โอ้ นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ โคตรเสียวอะ มันอยู่ตรง มันอยู่ไหนเนี่ย มันขึ้นไปชั้น2ใช่ไหม หรือว่ามันมาตรงนี้ อันนี้มันมีมากพอฉันควรหนีออกจากที่นี่ โอเค รู้อยู่ อย่าพึ่งดิ ต้องระวังมันก่อนเนี่ย เราคิดว่าตรงนี้แหละที่มันจะต้องลงมาบ่อยๆ นี่ไง ตอนนี้เดินหาทางขึ้นก่อน เฮ้ย วิ่งอะไร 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 อยู่ไหนอะ ไม่เห็นตัวมันนะ โอ้ มันเมื่อกี้บอกมันบอกให้วิ่ง แสดงว่ามันน่าจะผ่านๆเราไปอะ เออ เอ้ยไง ไปเรารีบหาทางออกกันดีกว่า ไม่ต้องวิ่งนะ เดินปกตินี่แหละ ทางออก ทางออกอยู่ไหน หาทางออก ทางออก กลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นขี้ไง ไม่ เมื่อไหร่จะเลิก จะเลิกวะฉัน จะเลิกยุ่งกับฉันสักที ตรงนี้มีอะไรไหม มีห้อง มีที่หนีไหม โอ้ นี่ไง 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 ไป ปรูด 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 เป็นเขาจริงๆ ฉันแน่ใจเขากลับมาได้อย่างไร ฉันแน่ใจเขาตามอยู่ข้างหลังฉัน แต่เขาอยู่ที่นั่น วิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออก เหมือนที่เขาเคยทำ ไม่เอาอีกแล้ว ฉันต้องรู้เพิ่มให้ได้ เขาวนเวียนอยู่กับที่นี่ หรือเขาวนเวียนอยู่กันแน่ อะไร วนเวียนอะไร <laughs> เล่นสนุกไหม ก็โอเค นี่ได้เหรียญมาแล้ว 40 โรงพยาบาลมาตรฐานปานกลางอะ อันนี้คือระดับปานกลางนะ ส่วนตัวเราว่าก็โอเคอะ เดี๋ยวถ้าเราเก็บครบ 500 เหรียญเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกด่านอื่นๆมา แล้วก็ลองเล่นให้ดูด้วยนะ เออ มันก็ตื่นเต้นดีอะ แต่ส่วนตัวเราชอบกระสือมากกว่านะ ไอตัวนี้แทบมองไม่เห็นมันเลย ไม่เห็นมันเลยอะ เออ ได้ยินแต่เสียงมันบ่นอะไรอย่างงี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Cheesecake Sunny ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรานะ บ๊ายบายจ้า